สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ทำคลิป smash เสร็จนะครับ ผ่าเครื่องเปลี่ยนเฟืองเกียร์สาม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมาอยู่กับคลิกย้อยยี่ห้า All New นะครับ รถคันนี้ นะครับ ลูกค้าบอกว่า ลูกค้าบอกว่า เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม เนี่ยลูกค้าบอกว่าไปซ่อมมารอบนึงแล้วเนี่ยเห็นไหม สายตัวนี้นะครับ มันจะลอดไปในลักษณะนี้นะครับ มันจะมีหม้อกรองกดทับอยู่นะครับ หม้อกรองจะกดทับอีกทีนึงนะครับเนี่ยมันจะเห็นแต่ทองแดงทองแดงมันขาดอยู่ หลายเส้นอยู่นะครับ อืม เนี่ยครับ ก็ใครที่เจอปัญหานี้นะครับ คลิกร้อยยี่สิบห้ารุ่นเก่านะครับ พี ซี เอ็กซ์ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ หรือไม่ก็คลิกร้อยยี่สิบห้ารหัส เค แซด อาร์ Scoopy ตัวใหม่ครับ ที่มันมี ไมล์ดิจิตอลนะครับ เนี่ยบางทีหม้อกรองมันกดทับนะครับ แล้วก็ ลงหลุมกระแทกหลุม แล้วก็ ไมล์ไม่ขึ้นต้องลองถอดดูตรงนี้ดูครับเนี่ยมันจะอยู่แถวแถวนี้แหละมันขาดนะครับหม้อกรองมันกดทับขาดนะครับ น่าจะเป็นแนวทางให้ หลายๆคนอยู่นะครับ สายไมล์ไม่ขึ้นเอ้ยเข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับคลิปนี้น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ ใครที่ใช้คลิกร้อยยี่สิบห้าทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ ทุกรุ่นเหมือนกันนะครับ เนี่ยน่าจะเจอปัญหานี้อยู่หลายคนต้องเจอนะครับ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเรือนไมล์นะครับ ให้ดูสายไฟตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีหม้อกรอง เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่ขี่ไปแล้ว เครื่องดังเหมือนก้านสูบพังนะครับไม่อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะครับ นี่ คือ อุปกรณ์พวกเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าบังโคลนเนี่ยบังโคลนหลังบังโคลนกันศาสตร์เนี่ย มันเสื่อมสภาพนะครับ พวก พลาสติกเนี่ยมันโดนความร้อนแล้วมันหดตัวนะครับ แล้วมันดัง ทำให้ดังเหมือนก้านสูบหลวมนะครับ เนี่ย คอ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 อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ อันนี้ก็สั่งมาใหม่แล้วนะครับ ผม เข้าดูรหัสอะไรให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าไปซื้อเองนะครับ เนี่ยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยมันไปกดทับนะครับ สายไฟนะครับ สายไฟเซนเซอร์ สายไฟเซ็นเซอร์รอบเครื่องยนต์นะครับเนี่ยเห็นไหมมันมีรอยกดทับอยู่นะครับจนสายไฟขาดเห็นแต่ทองแดงนะครับ เนี่ยหลายคนก็เจอปัญหา หม้อกรองบูทหลวมนะครับเนี่ยคันนี้ยังแน่นอยู่นะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวต้องเอาไปล้าง เดี๋ยวให้พี่แกล้างช่วยนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยเดี๋ยวผมจะต่อสายไฟเดี๋ยวให้ลูกค้าเป็นคนล้าง ช่วยกันทำมาหากินนะครับอย่าหาว่าผมใช้ลูกค้านะ ถ้าช่วยกันทำมันก็เสร็จเร็วนะครับล้างหม้อกรอง ครับหรือ ผมให้ล้างเองแต่ผมก็ไม่ได้คิดตังค์ ลงแรงล้างเองแฟบหน้าบ้านน้ำอยู่หน้าบ้านก็มีนะครับเดี๋ยวให้แกไปล้างเอานะครับผมก็จะช่วยต่อสายไฟให้แก แล้วก็ ประกอบกับนะครับแล้วก็จะมีโครงการ ล้างเรือนลิ้นเร่งเช็คโค้ดให้พี่แกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรหัสอะไรที่จะต้องเปลี่ยนนะครับที่มัน ที่มันทำให้ดังเนี่ย เราต้องเปลี่ยนอะไรตัวไหนบ้างนะครับ นี่นี่เข้าดู part อะไรแล้วก็ให้ลูกค้าไปหาซื้อมาเองครับ ของครบแล้วก็ มาใส่ทีหลังนี่บังโคลนหลังนะครับรหัสนี้เลยนะครับเนี่ย บังโคลนหลังรหัสนี้นะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวกั้นหม้อพักน้ำครับ นี่นี่ที่เขาหาซื้อกันยากๆเนี่ย ยางตัวนี้แหละมันจะเป็นยางกันสั่นสะเทือนนะครับ เนี่ย อ๋อ มันอยู่ในเนี้ยนะครับ นี่นี่นี่ อ้าวแล้วทำไมมันแถมมา เนี่ยยางตัวนี้มันแถมมาให้นะครับ แถมมากับฝาหม้อกรองเลย นะครับก็เดี๋ยวเก็บไว้ใส่ทีหลังได้ครับ ตัวหนึ่งสักกี่บาทไม่รู้เนี่ยบินอยู่กับพี่วะ
ตัว ตัวนี้ สองร้อยหกสิบบาท
อ๋อ เดี๋ยวผมซื้อเก็บไว้ก็ได้ไปใส่ลูกค้าคนอื่นเนี่ยมันมีมาให้อยู่ นะครับ นี่นะรหัสบังโคลนหลังคลิก ร้อยยี่สิบห้า All New นะครับ แล้วก็ไอ้ฝาครอบหม้อพักน้ำคลิกร้อยยี่สิบห้า All New ก็จะเป็นรหัสนี้นะครับ นี่ก็ ฝาครอบหม้อน้ำนะครับ รหัสนี้เหมือนกัน เค ห้าเก้า เปลี่ยนรหัสไปหลาย K เหลือเกินครับ Honda เนี่ย เหนื่อยกับอะไร Honda ครับทุกวันนี้ นี่ แล้วก็ จะถอดเรือนลิ้นเร่งมาล้างให้ลูกค้าด้วยครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามแนะนำให้พี่แกอัดฉีดบ้างนะ ล้างทำความสะอาดมันบ่อยๆด้วยก็ดีนะครับพวกเศษฝุ่นเศษทรายเนี่ย เวลาเราล้างเนี่ยเราจะไปปรับน้ำที่มัน พุ่งแรงจัดนะครับให้มันเป็น น้ำที่มันกระจายหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาวัดมาต่อสายไฟเส้นที่มันขาดกันครับ ต่อสายเราก็จะไม่ใช่พันมาเหมือน ที่เขาพันมานะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะครับทำมาเนี่ย ช่างศูนย์ด้วยพี่แกบอกว่าช่างศูนย์ซ่อมให้นะครับ แต่เราจะทำให้ดีกว่าเขาครับ ใช้สีเนี่ย ขาวดำเราก็ต่อขาวดำเข้าหากันนะครับแต่สายไฟเนี่ยเราก็ใช้ไฟ สายไฟอย่างดีนะครับแล้วก็จะเชื่อมบัตรจีให้ลูกค้าอย่างดีครับ ก่อนที่เราจะนี่นั่นนู่นก็วัดสายไฟให้ดีครับ แล้วก็ตัดแล้วก็เผื่อไว้ ใช้ท่อหดนะครับ เรียกร้องกันมา มันก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกครับการต่อสายไฟเนี่ย แต่การเช็คระบบไฟเนี่ยมันยากมากกว่านี้อีกอันนี้คือต่อสาย เช็คดูแค่ว่ามันขาดตรงไหน มีปัญหาตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่า เราต่อสายตรงนี้เสร็จนะครับแล้วก็จะสตาร์ทเครื่องดูว่าเรือนไมล์ลูกค้า เข็มไมล์ลูกค้าขึ้นไหมนะครับ ขออภัยครับ แล้วก็จะซ้อนเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ลน กันน้ำเข้านะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะไปต่อข้างในนู้นอีกทีนึงนะครับ เนี่ยผม เกลียดมากครับกับการ ต้องมาคอยแตะหน้าจอถ้าเราได้แตะครั้งแรกเราก็จะแตะอยู่ตลอดครับเบื่อครับ เนี่ยพอเราไม่แตะหน้าจอก็จะมืด เราก็จะใช้กระดาษทราย ขัดทองแดงให้สะอาดนะครับแล้วก็ ใช้หัวแรง บัดจี เนี่ยผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ หัวแรงผม มันเวลาเราบัดกีก็ระวังครับ ของพวกนี้มีสารตะกั่วครับ ก่อนที่เราจะนี่ก็เราก็ตัดปลอกหดไว้สักสองท่อนนะครับ สวมเข้าไปไว้ก่อน สายไฟไม่ควรต่อยาวเกินและสั้นเกินให้มันพอดีกับของเก่านะครับ อีกสองเส้นหนึ่งยังไม่ขาดเราก็ยัง วัดค่าจากสองเส้นเดิมได้ครับ อย่าลืมใส่ปลอกหดเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้นัดกันไว้นี่จริงๆผมไม่ทำเลยนะครับ <laughs> ถ้าวันไหนที่งานผมเยอะจริงๆผมไม่ได้ทำให้นะ เพราะช่วงนี้ผมเร่งส่งงานเครื่องครับ เพราะว่าผมจะไปบ้านนอก แล้วก็ต้องบัดกี เก็บสายไฟใหม่ให้ลูกค้าอย่างดี เป็นงานละเอียดอ่อนนะครับ ดูให้ดีครับว่า ตากไว้เลยพี่ไม่ต้องรีบปล่อยไว้นั่นแหละ พอดีให้พี่แกล้างหม้อกรองช่วยครับ แล้ว แล้วผมก็จะได้ทำงานตัวนี้นะไม่ต้องไป ไม่ได้ใช้ลูกค้านะ แต่ให้ทำช่วยเฉยๆ ไฟแช็กลน ดีกว่าเทปพันสายไฟครับ เม็ดหนึ่งเขาขายสิบบาท ห้าบาทสิบบาท เสร็จไปแล้วหนึ่งเส้นเหลืออีกสองเส้นนะครับ อุปกรณ์พวกนี้มันจะมีขายอยู่ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับพวกท่อหดยางหด เราก็ตัดออก ใช้กระดาษทรายขัด หลายคนถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ก็ต้องเปลี่ยนยกคันนะครับ <laughs> สายไฟพวกนี้มายกคันนะครับ หรือว่ามันมีแค่ครึ่งท่อนไม่รู้ เราละลายตะกั่วใส่เกาะให้มันให้มันเกาะกับทองแดงให้ดีๆนะครับแล้วทีนี้เราก็ ไปตัดปลายสายฝั่งทางนู้นครับ ทิ้งเลย ตรงไหนที่มันขาดตรงไหนที่มันไม่ดีเราก็รู้สึกว่าไม่ดีก็ตัดทิ้งไปซะ อืม สายไฟที่เราซ่อมมันก็จะไม่มีนะครับ <laughs> สีตรงกันกับสายไฟที่ที่ สายไฟเนี่ยมันเป็นสายไฟ เป็นสีเงินนะครับไม่ใช่เป็นทองแดงที่ผมเอามาต่อให้ลูกค้าเนี่ย ผมถอดออกจาก ไอ้นี่รถยนต์ผมครับ สัญญาณกันขโมย จอดอยู่อาทิตย์หนึ่งไม่ได้สตาร์ทแบตหมดจอดอยู่อาทิตย์หนึ่งไม่ได้สตาร์ทแบตหมดครับ ถอดทิ้งเลยครับสัญญาณกันขโมย ว่าแล้วไปเถียงกับร้านขายแบตเขาอีก <laughs> ที่ไหนได้รถเราสัญญาณกันขโมยมันกินแบตเตอรี่ไหม เทียบสายวัดสายครับความสั้นยาวของสาย ทีนี้เราก็บัดกี ตะกั่วใส่ครับ นี่ เดี๋ยว คอยดูตอนที่ที่ผมต่อเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับดูนะว่าเลขไมล์ลูกค้าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ต่อตามสีเดิมนะครับแต่ว่าเราก็รู้อยู่นะว่า สีดำเราก็ชนสีดำนะครับ สีดำเราก็ชนสีดำสีเขียวเราก็ชนสีเขียว สีชมพูเราก็ชนสีชมพูนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นสายไฟสีเดียวกันก็ช่างมันนะครับแต่ว่า เราก็ต้องมีรายละเอียด นะครับ ทีนี้เราก็ใช้เป็นเทปกาว สาม เอ็ม พันเลยนะครับ พันสายพวกนี้ แต่ว่า เราต้องใช้น้ำมันเบนซินเช็ดสายไฟให้สะอาดก่อนนะ เพื่อที่จะให้คราบน้ำมันที่ติดมือเราเนี่ย หลุดออกจากสายไฟแล้วก็ให้เทปกาว สาม เอ็ม เนี่ยติด แล้วก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กเซนเซอร์ก่อน พาพี่ไปสตาร์ท ดูซิว่ามันจะขึ้นไหม อ่ะลองเร่งหน่อยสิ เป็นยังไงบ้างครับ นี่แหละ ที่ผมยอมเสียสละเวลา ยอมทำวิดีโอดีๆมาฝาก เอฟ ซี หรือว่า ผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ Honda Automatic ที่เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ พวก พี ซี เอ็กซ์ ทุกรุ่น คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทุกรุ่น สกูปปี้ ไอ ที่เป็น ไมล์ดิจิตอลนะครับ เวลาตั้งขาตั้งคู่แล้วล้อหลังหมุนเข็มไมล์ขึ้นนะครับ นี่แหละสายไฟก็จะขาดอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์ น่าจะเป็นองค์ความรู้ให้ ใครหลายๆคนไม่น้อยก็มากนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามช่องวีระพลการช่างออนไลน์ใหม่ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ก้าวสู่แสน sub ไปพร้อมๆกันนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้วิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ